Shiba Inu ขณะนี้วาฬกำลังเก็บมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และความมากขึ้นเนี่ยแหละ อาจจะเป็น จุดระเบิดราคาของ Shiba Inu อีกครั้งหนึ่ง ในเดือนสองเดือนนี้ไม่น่าพลาดแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Shiba Inu ก็มี Ecosystem ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เรื่องของชิบะเรียมอีก และจุดขยายตัวนะครับ เนื่องจากมีวาฬเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการทำธุรกรรมต่างๆ ฉะนั้น Shiba Inu ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเหรียญนะครับ ที่วาฬโปรดปรานมากในช่วงประมาณเดือนตั้งแต่เดือนเมษา แต่เอาแหละนะครับ วาฬยังค่อยๆเก็บมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองอ่ะเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้นะครับ จะเป็นยังไงต่อไปเราก็ ต้องไปว่ากันในตัวคลิปนี้ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์หลังคลิปนี้ว่าแนวโน้มของ Shiba Inu จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัว คลิปนี้ด้วยกันนะครับ เราค่อยๆไปทีละประเด็นดีกว่านะครับ เอามาประเด็นแรก โอเคครับ Shiba Inu นะครับ ณ ขณะนี้ก็ มีการทำธุรกรรมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ ยอดนะครับในการทำธุรกรรมของวาฬเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ฉะนั้นข้อมูลนี้มาจาก สอง แหล่งนะครับ คือ You Today Into the Block ตอนนี้มีแรงซื้อนะครับของวาฬเนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ และบางครั้งธุรกรรมเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากการซื้อขายของวาฬเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นโดยเฉพาะ อี ที เอส กระเป๋าร้อยอันดับแรกเนี่ย นะครับ เขาก็มีการวิเคราะห์โดยวาฬสแตทพบว่ามีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากวาฬคริปโตนะครับ มีส่วนร่วมในการซื้อขายเหรียญ Shiba Inu นะครับ หลายล้านเหรียญ ฉะนั้นปริมาณการทำธุรกรรมเพิ่มขึ้นนะครับ ปริมาณการซื้อขายของวาฬก็อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง และ ยี่สิบห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้น Net Flow นั่นก็คือกระแสเงินสดนะครับ มีการเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ Shiba Inu ได้พยายามที่จะ มีการเรียกคืนตำแหน่งนะครับ หมายถึงว่าวาฬ อี ที เอส เนี่ยร้อยอันดับแรก มีการซื้อกลับขึ้นมาหลังจากที่ตกแรงลงไปนะครับ ท่านั้นข้อมูลเนี่ยเขาให้เห็นว่าตอนนี้ ปัจจุบันนะครับ วาฬสแตทเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ แห่งนะที่ถือ Shiba Inu นะครับ ก็น่าจะมีวาฬเนี่ยประมาณถือประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นราคาอยู่ที่หนึ่งประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ที่ ศูนย์สี่ ตัวดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม เราก็เห็นว่าชิบะนะครับ มีการซื้อขายที่ลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ เอาเลยนะครับ ตอนนี้ชิบะก็ คือมันมีการแบบว่าพัฒนามากขึ้นนะครับ จากเหรียญ meme coin เริ่มเป็น altcoin มากขึ้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่วาฬเริ่มสนใจ นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าในช่วงประมาณ ตั้งแต่ตุลามานะครับ ชิบะยังคงรักษามาตรฐานได้บ้างนะครับ แล้วก็ได้ดีด้วย ตอนนี้มีการซื้อขายประมาณ หกจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เรื่องของ อ่า เรื่องของ อันดับนะครับ ก็ยังอยู่จัดในอยู่ ยี่สิบ อันดับแหละ ยังถือของ คือวาฬยังมีการถือของไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะ Shiba Inu นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน ในเหรียญที่ที่วาฬจับจ้องแหละนะครับ ก็มีโครงการต่างๆเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า NFT นะนะครับ น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่เป็น The Shiboshis นะครับ อันนี้คือ NFT นะ ที่เป็นสกุลเงินของชิบะนะครับ อ่า แล้วก็เขาก็มีเรื่องของ NFT นะครับ ที่ขายโดยใช้เงินสกุล Shiboshis ตอนปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละ แล้วก็มีการเปิดตัวนะครับ รุนแรงมากเลยนะครับ เราก็สามารถสร้างอวตารได้ด้วยนะนะครับ แล้วก็มี กำไรอ่ะนะครับ คือสามารถที่จะขายอ่ะ ไอ Shiboshis นะ หรือ NFT หนึ่งตัวนะครับ ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ อันนี้เป็นราคามาตรฐานนะครับ ดังนั้น Shiba Inu เนี่ยก็มีเรื่องของ NFT และทำให้ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาจากเหรียญมีมขึ้นมาเป็น altcoin ได้จริงจังมากขึ้น รวมถึงมีที่ดิน Metaverse ประมาณ สามแสน นะครับ แปลงตอนนี้เปิดไปประมาณ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่คนยอดคนในการจองก็ มีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จริงจังเรื่องนี้นะครับ คือคนผู้ถือยังไม่ได้จริงจังกับที่ดินนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือว่าที่ดินมันยังไม่เสร็จแหละ นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Playside นะนะครับ ที่จะเกิดขึ้นเป็นเกมโดยทีมพัฒนาจาก จากประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็จะเป็น เกมที่เล่นนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบ สอง ดี สาม ดี นะครับ เป็นน่าจะเป็นพวกเกมการ์ดด้วยนะครับ ที่จะเกิดขึ้น อ่ะ แล้วมีอะไรอีกนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ ตอนนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ ชิบะเรียม layer ที่สอง นะครับ ก็จะเกิดขึ้น และเกิดในเดือนกันยายน ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าชิบะเรียมตัวนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่าเราต้องรอ Ethereum สองจุดศูนย์ ว่า Ethereum สองจุดศูนย์ จะมาเมื่อไหร่นะ จะมาเมื่อไหร่ใช่ ฉะนั้นเราก็ต้องรอนะว่า Ethereum จะมาเมื่อไหร่นะครับ จะเสร็จเมื่อไหร่ประมาณนี้แหละนะ อ่า ฉะนั้นเราต้องรอ Ethereum นะครับ แต่ส่วนตัวผมอ่ะ Ethereum Layer ที่สองยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าโหนดบางตัวเนี่ยใกล้ถึง Layer ที่สองแล้วแหละนะครับ ฉะนั้นก็ต้องน่าจะมีการ อ่า เปิดใช้งานนะครับ บางส่วนก่อนนะครับ น่าจะเป็น Ethereum อ่า จะว่ายังไงดีอ่ะ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ วี สอง น่าจะประมาณนั้นมากกว่า หรือว่า Ethereum หนึ่งจุดสอง น่าจะประมาณประมาณนั้นนะครับ น่าจะยังไม่เสร็จนะครับ แต่ Shiba Realm Layer ที่สองเนี่ย น่าจะยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับ เพราะครั้งนี้ผมดูตามข่าวแล้ว Shiba Realm เนี่ย เขาบอกว่าถามว่าเป็น วี สอง ไหมนะครับ น่าจะยังไม่เป็น วี สอง แต่น่าจะ support ระบบได้มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำธุรกรรมใน Shiba Realm นะ Shiba Swap นะครับ อาจจะทำ เขาเรียกว่าการ การทำธุรกรรมอ่ะ ค่าแก๊สอะไรต่างๆ มันน่าจะมี transaction ที่ถูกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ชิบะเนี่ยมัน มันสามารถพัฒนาตัวเองไปได้มากขึ้นนะครับ อ่ะ ตอนนี้ชิบะก็ ใกล้จะ ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ เราก็คิดว่าต้องคงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ในช่วงประมาณเดือนสิงหาหรือ ถึงตุลาเนี้ยนะครับ ชิบะน่าจะมีการขยับราคาครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าศูนย์น่าจะหายไปสักสองตัวนะครับ อาจจะสามตัวก็ได้ แล้วก็ ราคาจะค่อยๆลดลงมานะครับ ตามรา ตามราคาของมันนั่นเอง เอาแหละ เราเห็นตรงนี้นะครับว่าชิบะเนี่ยมันค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วพยายามทำที่ จะทำให้ ให้ตัวเองนะครับ กลายเป็นเหรียญ altcoin มากขึ้น จุดโปรโมทตรงนี้แหละ เป็นจุดหนึ่งที่วานเนี่ย ฝากชีวิตและฝากความหวังไว้กับชิบะพอสมควรนะครับ งั้น ผม ผมคิดโดยทั่วไปในระยะช่วงประมาณปีสองปีนี้วานไม่ได้คิดหรอกว่าชิบะนะ จะโต นะครับ แบบมาก คือแบบจะโตแบบเหรียญ altcoin แบบทำได้เหมือนเหรียญ altcoin โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่คงคิดว่า จะเติบโตไปกับเหรียญตัวนี้ในระยะยาวได้อย่างแน่นอน นะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าระยะสั้นนะครับ ดังนั้นใครจะเห็นราคาเปลี่ยนแปลงในช่วงปีสองปีนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งหมด ปีหน้าเราได้เห็นดีกันนะ Metaverse น่าจะเริ่มเสร็จมาบ้างแล้ว มีโครงสร้าง มีโครงข่าย มีโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทำให้ชิบะเนี่ย เติบโตขึ้นมากนั่นเอง เอาแหละ ตอนนี้นะครับ รอชิบะระเบิดราคานะ จะระเบิดเมื่อไหร่ เราก็ต้องว่ากันอีกที โอเค สำหรับวันนี้ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือเหรียญ Starnet เหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ค้ำประกันโดยชิบะนะ รายละเอียดจะไม่เหมือนกันแหละ คุณต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในตัวคลิปนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ spot ห้าร้อย กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ อี ที เอฟ การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ NFT สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน NFT ผ่านช่องทางของแอป เอ็กซ์ ที ดอท คอม มีบริการแบบ พี ทู พี สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่องง่ายดายภายในหนึ่งแอป